ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในช่องนายพัช Channel เนาะ อืม นะครับ วันนี้นะครับก็ ไม่ได้มาทำอะไรนะครับ มาขับเล่นๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ สองร้อย Subscriber นะครับ เนาะขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับ สองร้อย sub เนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับให้กับผมเนาะ อืม ขอบคุณทุกคนเลยนะ ถ้า ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ย ผมก็ ไม่ได้มายืนที่จุดนี้ได้หรอกค่ะทุกคน ก็ที่หายไปนานเนี่ยก็เพราะเรื่องแบบ การ ทำงาน การแบบเรียนอะไรประมาณเนี้ยเออ ก็เลยไม่ค่อยแบบ มาทำคลิปเท่าไหร่ คือที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยไม่ได้เบื่อนะ อืม แค่แบบไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป แล้วก็ <laughs> คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกด้วยนะครับทุกคนก็ขอบคุณ sub สองร้อย sub เนาะ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เนาะ ตอนนี้ก็สองร้อย sub แล้วนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะมีคลิป คิว แอนด์ เอ มาเนาะท่านผู้ชม อืม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ให้กับผมด้วยเนาะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เนี่ยครับ อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะ ที่แบบขอขอโทษนะที่เอ่อไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไม่ได้ลงคลิปก็ว่ากันก็ไม่ได้ลงคลิปมาหนึ่งเดือนแล้วเนาะ อืม อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับทุกคน อืม ขอบคุณทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะครับ ขอบคุณมากเลย sub สองร้อย sub เนี่ยนะครับ แล้วก็ ผม ขอขอบคุณ แมพที่ให้มาทำคลิปผมนะครับ ในวันนี้ก็คือแมพ Fishing Simulator นั่นเองใครอยากมาเล่นก็ลิงก์ด้านใต้เนาะ อ่าเนาะ คลิปนี้นะครับ มีแค่นี้แหละ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสองร้อย sub เนาะ ไม่มีอะไรมากแหละ เดี๋ยวถ้าเป้าหมายต่อไปก็คือเท่าไหร่ห้าร้อยใช่ปะ ก็น่าจะทำได้กันอยู่นะเออ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิป คิว แอนด์ เอ จะมาหลังจากนี้นะครับ โอเค say goodbye นะครับ ไซโยนาระ บ๊ายบายครับ